ทันทีที่มีคนถอดแว่นของหญิงสาวออก เธอก็หลับตาลงด้วยความหวาดกลัว เพราะเธอเห็นวิญญาณอยู่ด้านหลังลูกค้าคนหนึ่ง ขณะที่ลูกค้ากำลังจะออกจากร้าน เธอรีบหยุดเขาและขอให้เขารออีกสามนาที แต่ลูกค้าไม่สนใจคำพูดของเธอ และเดินออกจากร้านไป ทันใดนั้น ขณะที่เขากำลังข้ามถนน รถบรรทุกที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ก็พุ่งชนชายคนนั้นอย่างจัง เสียงดังสนั่นทำให้ผู้คนในร้านพากันออกมาดู ปรากฏว่าชายคนนั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ วันต่อมา ขณะที่หญิงสาวกำลังเดินทางโดยเครื่องบิน เธอเผลอหลับไป และแว่นของเธอตกลงมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเธอลืมตาขึ้น เธอเห็นวิญญาณที่น่ากลัว อยู่ด้านหลังหญิงสาวคนหนึ่ง ภาพที่เห็นทำให้เธอตกใจกลัวอย่างมาก เมื่อเธอหันหลังกลับไปมอง เธอพบว่าวิญญาณจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วทั้งเครื่องบิน ความจริงแล้ว วิญญาณเหล่านี้คือผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตในอีกไม่นาน หญิงสาวรีบขอให้กัปตันนำผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่องบิน แต่ทุกคนคิดว่าเธอเสียสติ จึงหยุดเครื่องและพาเธอลงที่สนามบิน เธอไม่สามารถทำอะไรได้ และไม่นานหลังจากนั้นข่าวด่วนก็ปรากฏขึ้น เครื่องบินลำนั้นก็ประสบอุบัติเหตุและไม่มีใครรอดชีวิต